สวัสดีครับ ตัวนี้เป็น มือสอดนะครับ มือสอดปรับแก้คางใหม่นะครับนี่ ปรับแก้คางใหม่ คางโด่งๆแบบนี้ครับนี่ ตัวนี้เจ้าของจาก จังหวัดอุทัยธานีนะครับนี่ ไม้สนนิวซีแลนด์นะครับโอ้สวยๆแบบนี้เลยครับ แปดสิบชักเจ็ดสิบตัวท็อปสุดของช่างแดงนะครับ ตัวนี้มา test ส่งลูกค้ากันดูครับ ผมจะยิงอยู่ประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับ เพื่อไม่ให้ยางลูกค้าช้ำนะครับ เดี๋ยวผมตั้งยางไปด้วยเลย <coughs> ตั้งยางผมก็จะรีดเม็ดลูกปืนเข้าไปนะครับ แล้วผมก็จะรีด cable tie ที่ผมรัดไว้ตามนะครับ ลูกค้าจะได้รู้ว่าผมเวลา test จริงนะครับ จะไม่โกงลูกค้านะครับ จะไม่มีมายิงหลอก จะไม่มีมายิงหลอกเพื่อ ให้มันโดนแล้ว เอามาโพสต์แชร์ ให้ลูกค้าดูนะครับ นี่ยิงไม่โดนก็ ตั้งยางครับ มันมีวิธีแก้ครับ ถ้าเราตั้งยางไม่ได้มันก็ <coughs> นี่ครับ บีบหนังรองตรงนี้ให้เท่ากันแล้วครับแล้วดึงก็ค่อยดึงลงมาครับ มันจะต้องตึงไล่เลี่ยกันทั้งหมดแปดเส้นนะครับ มาดูใหม่ครับ เป้าบนครับทีนี้ โคตรแรงอีกสักเม็ดครับ
อาหารก็ไม่กินเลยอ่ะ มันมียาด้วยนะมันไม่ยอมกินอ่ะ
เก็บเน้นๆไป สามเม็ดให้ลูกค้าดูนะครับ ตัวนี้เจ้าของจังหวัด อุทัยธานีนะครับ ก็ขอบพระคุณลูกค้ามากครับ นี่มือสอดตัวแปดสิบชักเจ็ดสิบไม้สน บราซิลนะครับลายสวยมากครับ ขอบพระคุณมากครับ